พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันอังคารที่ 5 กันยายน คริสตศักราช 2023 คำพยานชีวิตโดยคุณวาเลเรียโรนัน แมนิโทบา แคนาดา ในหัวข้อเรื่องหล่อหลอมโดยพระคริสต์ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ปรากฏในพระธรรม1ยอห์นบทที่ 4 ข้อ 12 ถึง 16 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันปรากฏในพระธรรมฟิลิปปีบทที่ 2 ข้อ 13 เพราะว่าพระเจ้าผู้ทรงกระทำกิจอยู่ภายในท่านให้ท่านมีใจปรารถนา ทั้งให้ประพฤติตามชอบพระทัยของพระองค์ คุณวาเลเรียโลนันเป็นพยานว่า
สามีของดิฉันมีถุงมือทำงานคู่โปรด เขาจะสวมถุงมือนั้นเมื่อทำงานขุดดินในสวน โกยหิมะ และซ่อมรถ ถุงมือหนังที่สวมใส่จะโค้งงออย่างถาวรตามรูปมือของเขา แต่เมื่อวางทิ้งไว้บนชั้นวางของ ไม่ว่ามันจะดูเหมือนมือของสามีดิฉันมากแค่ไหน ถุงมือก็ไม่มีชีวิตชีวา เช่นเดียวกับถุงมือที่สวมอยู่ที่มือ จิตวิญญาณของดิฉันถูกหล่อหลอมด้วยแสงแห่งพระคริสต์ที่อยู่ในนั้น นี่คือสิ่งที่ดิฉันต้องการ แต่บางครั้งดิฉันก็ฟุ้งซ่านด้วยภาระที่ต้องทำทุกวัน ดิฉันเข้าใกล้พระเจ้าโดยจดจ่อกับพระคัมภีร์และอธิษฐาน ฤทธิอำนาจของพระเจ้าฟื้นฟูจิตวิญญาณของดิฉัน และทำงานผ่านดิฉันเพื่อบรรลุพระประสงค์ของพระองค์ ซึ่งดิฉันไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเอง การถอดถุงมือที่ซื้อมาใหม่ต้องใช้เวลาอยู่บ้าง แต่ถ้าเราใช้งานถุงมือคู่นั้นบ่อยๆ ถุงมือจะค่อยๆเปลี่ยนแปลง โดยเข้ารูปไปกับมือของเรา เมื่อจิตวิญญาณของเราได้รับการหล่อหลอม ให้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระผู้ช่วยให้รอดที่สถิตอยู่กับเราเสมอ เราก็จะสามารถทำพระราชกิจของพระเจ้า ให้บรรลุตามพระประสงค์ของพระองค์สำหรับชีวิตของเราได้ และเราเป็นส่วนหนึ่งในพระราชกิจที่พระองค์ทรงรักนั้น ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเจ้าทรงทำพระราชกิจทั้งภายในและผ่านข้าพเจ้าเพื่อเติมเต็มพระประสงค์ของพระองค์ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐานเป็นเหมือนกับพระคริสต์มากขึ้น ข้าแต่พระเจ้า โปรดเสริมกำลังข้าพระองค์ทั้งหลายโดยพระวิญญาณของพระองค์ เพื่อที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะสามารถเติมเต็มพระประสงค์ของพระองค์ที่มีต่อข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ